สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ สู่ Channel Pukycollectionandcrochet นะคะสำหรับตรงนี้เราจะเพิ่มมูลค่าสินค้า เพิ่มมูลค่างานฝีมือของเรานะให้ มีความกิ๊บเก๋ขึ้นมา วันนี้เราจะมาใส่มุก น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็มาทำ ชายเสื้อให้เขามี เรียกว่าอะไรนะ มีความน่ารักน่ารักแบบ ใช้เศษไหมพรมที่มีอยู่นะ อันนี้ก็มา ใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่า เดี๋ยวเราจะมาทำลูกปัดเล็กๆ มุกแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ใครว่างก็แวะมา ทักทายแล้วก็มา นั่งทำสมาธิมุมตรงนี้ด้วยกันนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะวันนี้ ตรงนี้เราก็จะใช้เม็ดไข่มุกสองเม็ดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบสวยๆ เอาไว้ห้อยมุมตรงนี้เนาะ อันนี้ถ้ามันใหญ่ไปนะเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ก็คือเข็ม ที่มีรูใหญ่แบบนี้แล้วก็ไหมพรมเส้นเล็ก นะคะ แล้วก็เข็มถักรู รูเล็กเบอร์เล็กแบบนี้เนาะ อันนี้เราใช้เบอร์ เบอร์สองเนาะ แล้วแต่นะคุณจะใช้เบอร์ไหนก็ได้ เพื่อ จะทำให้มันร้อยเข้ามาในเส้นตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองดู เราก็จะต้องมีตัวช่วยนะ เพราะว่าอันนี้เรา แหย่เข้าไปไม่ได้นะ เราต้องเอาไหมพรมเส้นเล็ก เพราะว่าเขาจะได้ดูแบบสวยๆ แล้วก็เพิ่ม มูลค่าเสื้อถักของเราให้ดูกิ๊บเก๋ขึ้นเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะได้ มาดูกันนะคะ พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะต้อง เอาเข็มรูใหญ่ใส่เข้าไปตรงนี้เนาะ อันนี้เหมาะสำหรับ ใครที่เริ่มถักนะ ในช่องของเราก็มี เรียกว่าการถักเบื้องต้นง่ายๆ แล้วก็ มีทั้งเสื้อกางเกงกระเป๋า ทุกอย่างเลยนะ มันก็อาจจะยากหน่อยตรงนี้เราก็จะ ที่การใส่แบบนี้นะ เพื่อที่จะให้มันเข้ามา อันนี้เขาเรียกว่า เป็นการใช้สมาธินะ เพราะว่ามันจะต้อง
แม่
ตั้งใจทำ
มาเอาอะไรหวานหวานมาทำไม
อะไรล่ะลูก
อะไรก็ได้
ก็ไปเอามาสิแม่ดู อุ้ยมันก็วุ่นวายไปหมดนะ นี่มันต้องใช้รูใหญ่ๆหน่อยเนาะ แล้วก็ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่มันก็จะร้อยไม่ได้ พอเราทำแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่ชอบการงานฝีมือเนาะ ก็ในช่อง Puky Collection นะ ใครที่มาจากช่อง สาวไทย ในเยอรมันเนาะเราก็ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะมีสมาธิด้วยนะ อันนี้เราก็เอาลูกไข่มุกอันนี้นะคะ ร้อยเข้าไปอย่างนี้ เราอาจจะต้องดึงหน่อยนี่มันก็จะเข้ามาตรงนี้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเข็มออก เอาไหมพรมอันนี้ออกนะ เราก็จะมัดให้มันเท่ากันกับอันนี้เนาะ ให้มันดูแบบนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้นะ อันนี้คือง่ายๆเลยเนาะบางทีเราเบื่อ เอ่อเสื้อผ้าที่เราถักแล้วมันดูไม่กิ๊บเก๋เราก็เอามา แต่งใหม่ มันก็จะเป็นเสื้อใหม่อย่างนี้นะเวลาเรา มัดมาแล้วมันก็จะดูแบบสวยๆแบบนี้เนาะ อย่างนี้เนาะแล้วมันก็จะเป็นโบตรงนี้นะคะ อันนี้วิธีการถัก มีวิธีการถักนะหนูอยู่ใน playlist การถักเสื้อสายเดี่ยวนะคะแล้วตรงนี้เราก็ มันจะทำให้มันเป็นวิ้งวิ้งเป็นชายห้อยตรงนี้ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คนเล็กคนใหญ่ก็ใส่ได้เนาะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะเนี่ย เอาเศษไหมพรมที่เหลือมา ถัก ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ มุมตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบถอดได้ด้วยนะคะ ก็อย่างนี้แล้วก็มามัด แล้วแต่นะ แล้วก็มัดให้มันเป็นโบน่ารักน่ารัก
อุ้ย
นี่ถ้าเราเบื่อแล้วเราก็ เปลี่ยน ด้วยการทำ มุกแบบนี้ให้มันดูแบบน่ารักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำวิ้งวิ้ง ด้วยเศษไหมพรมที่ ที่มันเหลือแบบนี้นะคะเราก็ มาทำ ชายเสื้อตรงนี้ เพราะว่าอันนี้เราเบื่อแล้วเราอยากจะให้มัน เป็นกิ๊บเก๋เนาะเราก็จะ ทำใหม่ง่ายๆนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้สีอะไรนะเราจะใช้สี เขียวดีกว่าเนาะ ไหมพรมที่มันเหลือๆแบบนี้นะ เราจะทำชายเสื้อตรงนี้เนาะ ให้มันห้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่ดูแบบ โชว์สะดือเยอะเกินไปเนาะ อย่างนี้เราก็ต้องใช้เข็มที่เบอร์ใหญ่อันนี้ก็ไม่ได้นะเบอร์เล็กเกินไปนะ นี่เราก็เลือก เราน่าจะใช้เข็มสัก ประมาณอย่างนี้เบอร์นี้ น่าจะประมาณเข็มแบบนี้เนาะ อันนี้เรา ใช้ได้ตลอดนะมันไม่ใช่แบบเป็นอาหารเนาะมันจะไม่ เรียกว่าอะไรอะมันจะไม่เสียเนาะ ถ้าเบื่อเราก็แค่เปลี่ยน อันนี้เราก็ทำแบบนี้นะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะ อย่างนี้นะสอดมาอย่างนี้นะ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเนาะ ให้มันดูแบบ เหมาะกับหน้าร้อนนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์ เราก็สวยด้วยมือของเราเองเนาะ ถักให้เป็นของขวัญก็ได้เนาะ เอาไว้ขายก็ได้นะ เพราะว่าสีเขียวที่มันเหลือๆแบบนี้เนาะ เราก็ตัด แล้วก็มี อันนี้ใครที่มีเวลาแล้วก็เป็นคนใจร้อนนะ เราก็มาถักโครเชต์นะคะ ง่ายๆแบบนี้นะ ตัวเสื้อมีวิธีการถักอยู่ใน playlist นะ แต่อันนี้คือมาเพิ่มมูลค่าของอันนี้ก็จะเป็นไหมพรมที่มันจะเรียกว่าอะไรมันจะมีหลายๆเส้นในนี้เนาะ มันก็จะแตกแบบนี้ต้องระวังนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาให้มันติดกันเลยตรงนี้ก็ได้เนาะ ยังมีหลายสีเราก็ต้องตัดด้วย อันนี้ก็เป็นไอเดียออกแบบง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะทำให้มันเต็มช่องเลย เสื้อก็ถักง่ายแล้วก็ลายน่ารักมากๆเลยเนี่ยใครที่มีลูกเนาะ ลูกก็สามารถเปิดดูทีวีไปด้วยแม่ก็ถักไปด้วย ช่วงวันหยุด Easy crochet มากๆ เป็นการออกแบบเนาะก็สอดเข็มเข้าไปก่อนแบบนี้นะคะใช้มือก็ได้นี่ ล้วงเข้ามาแบบนี้ง่ายๆแบบนี้
แม่ แม่สิบโล
ต้องขออนุญาตเนาะมีเสียงทีวีด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เราก็จะทำให้มัน เอ่อทั้งหมดเลยนะคะนี่เราก็จะทำแบบเดียวกันแบบนี้นะให้มา แล้วแต่คุณจะทำแค่ข้างหน้าหรือทำแค่ข้างหลังก็แล้วแต่นะ ตรงนี้ก็จะทำให้มันมีมุกด้วยก็ได้นะตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าการถักง่ายๆเนาะ อันนี้ก็คือถอดออกได้นะ คนเล็กคนใหญ่ก็ขยายได้ตามที่เราต้องการนะ ด้านหน้าก็จะสวยและมี มีมุกตรงนี้นะ ก็จะทำให้มันดูกิ๊บเก๋แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบการถักโครเชต์นะ ก็มาเรียกว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะมีการไลฟ์สดในบางครั้ง เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนเรียนเยอะๆ เราจะมาไลฟ์สด สอนการถักเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นผ้าคาดผมหรือเป็นเสื้อ
มีคนมาดูแล้วไหมจำอยู่ไหมโซเฟียตอนนั้นที่เขามาดู
นะคะ ก็เราจะไม่ไลฟ์ยาวนะ วันนี้เราจะเอาแค่การเพิ่มมูลค่าของเรียกว่าเสื้อผ้าที่เราใส่หรือเสื้อที่เราเบื่อแล้วเราก็เอามาออกแบบใหม่แบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะใครที่ชอบก็มากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรานะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Tschüss.